ฟินนะครับ โรงเรียนเทศบาลวัดเนินสุทธาวาสสุทธิพงศ์ประชานุกูลผู้ส่งเข้าประกวดครับ
คณะกรรมการก็ต้องหนักใจนะคะ วันนี้หนูน้อยนพมาศของเราน่ารักทุกคนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาภักษ์สายอากาศ ชื่อเล่นชื่อน้องฟินค่ะ อายุ 8 ปีค่ะ มาจากโรงเรียนเทศบาลวัดเนินสุทธาวาสสุทธิพงศ์ประชานุกูล อยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3/1ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข 25 นะครับ เด็กหญิงกัญญาพักสายอากาศน้องฟิน โรงเรียนเทศบาลวัดเนินสุทธาวาสสุทธิพงศ์ประชานุกูลผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะหมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลข 26 ค่ะ เด็กหญิงยานิดากุลสุวรรณหรือน้องอัญยังนะคะ โรงเรียนเทศบาลวัดกำแพง อุดมพิทยากรส่งเข้าประกวดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยานิดากุสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อน้องอัญญัง มาจากโรงเรียนเทศบาลวัดกำแพงอุดมพิทยากรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะหมายเลขที่ 26 เด็กหญิงยานิดากุลสุวรรณน้องอัญยังนะคะ จากโรงเรียนเทศบาลวัดกำแพงอุดมพิทยากรค่ะ
ครับผมและมาถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับ หมายเลข 27 นะครับ เด็กหญิงพิชามนเฮหาสุขน้องข้าวหอมนะครับ จากโรงเรียนเทศบาลวัดโพผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะเป็นหมายเลขสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะคะ